โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันนี้ การแข่งขันประจำวันที่ ห้า กันยายน หกสิบหก โดยคู่ที่น่าสนใจ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม วันนี้ การแข่งขันประจำวันที่ ห้า กันยายน หกสิบหก โดยคู่ที่น่าสนใจ ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล จะพบกับ ตบสาวแดนปลาดิบ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น โปรแกรมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ หรือรอบ สี่ ทีมสุดท้าย วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม อันดับสองกลุ่ม อี พบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน แชมป์กลุ่ม เอฟ เวลา สิบห้า นาฬิกา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แชมป์กลุ่ม อี พบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น อันดับสองกลุ่ม เอฟ เวลา สิบแปด นาฬิกา